โอเค นะครับ มีคนถามมาเยอะมากเลยเลือกคู่ไหนดีระหว่าง HOKA Cielo x1 กับ Alphafly 3 นะครับ สาม ใช่ไหมสามหรือ สอง สาม Alphafly 3 นะครับ กับ HOKA Cielo x1 จริงๆต้องบอกก่อนว่ารองเท้า สอง คู่นี้ก็เป็นรองเท้าที่ดีทั้งคู่เนาะก็เป็นรองเท้า super shoe ขั้นสุดๆอ่ะ HOKA Cielo x1 รุ่นเรือธงนะฮะของ HOKA ในออกมาในปีนี้ท้าชนกับนี่ฮะในราคาที่จริงๆแล้วถ้าราคาหน้าร้านเนี่ย HOKA มันจะแพงกว่า HOKA มันก็คือหมื่นทอนสิบบาท ตัวเนี้ยถ้าราคาหน้าร้านเนี่ยอาจจะหาไม่ได้นะเพราะว่าของหายากราคานอกร้านนี่ก็หมื่น up นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราก็ตีว่ามันราคาเท่ากันแล้วกัน เนาะถูกไหมเพราะว่าน้อยคนมากเลยที่จะจะซื้อได้นะการซื้อการหาเข้าใจว่าทุกคนอยากได้ปัจจุบันนี้มันน่าจะอยู่ที่สีใหม่แล้วก็ราคาหมื่น up ตัวนี้ก็ราคาหมื่นมีทอนสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สอง คู่นี้มันให้ feel ต่างกันยังไง ผมว่าค่อนข้างชัดเจนมาก แล้วก็เป็นรองเท้าที่ดีทั้งคู่ที่ให้ feeling ต่างกันเลยนะฮะเป็นโอกาสดีที่สำหรับคนที่ตัดสินใจเลือกเนี่ยจะเลือกอะไร จับอยู่ในมือสิ่งแรกที่รู้สึกต่างกันแน่นอนก็คือน้ำหนักนะฮะตัวนี้อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ นิดๆนะสองร้อยหกสิบสามสำหรับ เก้า ยู เอส นะสองร้อยหกสิบสาม ตัวนี้อยู่ไม่ถึง สองร้อย นะหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่านะเป็นรองเท้า Alphafly ที่เบาที่สุดของ Nike เขานะรุ่นที่เบาที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นเรือธงทีนี้ผมเอาไปใช้งานยังไงบ้างสำหรับ สอง คู่นี้นะครับต้องบอกว่า Alphafly ได้มาก่อนนะ Alphafly เนี่ยไปวิ่งในงาน Pocari Run นะฮะก็ไปวิ่ง วิ่งตามโป่งนะทำ sub สองนะฮะ half เนาะก็ใช้คู่นี้นะซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เพิ่งหายโควิดเป็นโควิดนะฮะเจ็ดวันแล้วก็วันวันนั้นวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยประมาณนั้นนะก็ก็ไปวิ่งนะ ก็ขายังไม่สภาพยังไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เหมือนยังจูนไม่ไม่ดีนะแต่ก็สามารถวิ่งทำ sub สองได้ผมไม่แน่ใจว่ารองเท้ามันมีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือประสบการณ์เนาะกับอีกครั้งหนึ่งไปวิ่งในงานของพี่พี่ซุปนะก็วิ่งในงานที่ชื่อว่าอะไรนะ Super Ten เอาคู่นี้ไปวิ่งสั้นนะ ห้าเค จบด้วยเวลา ยี่สิบสอง นิดๆนะยี่สิบสองเกือบยี่สิบสามแปลว่าใช้ทั้งระยะ ห้าเค race pace อ่ะ ห้าเค race pace ก็คือใส่สุดอ่ะนะฮะอาจจะช้ากว่าหรืออ่าเป็น pace ที่น้อยกว่า สามเค race pace เนาะปกติเราก็จะซ้อมเนี่ย สามพัน ใช่ไหม ห้าพัน สิบเค เพื่อหา race pace ตรงนี้ออกมาแล้วค่อยมาวางในตารางว่าเราควรจะซ้อมอะไรยังไงใน pace ต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นการ test เนาะก็จบที่ประมาณ ยี่สิบสอง อย่างที่บอกแต่ว่าคู่นี้ใช้ทั้ง half นะฮะ sub สอง แล้วก็ใช้ทั้ง ห้าเค นะยี่สิบสอง นาทีนะส่วนคู่นี้นะฮะก็ได้มีโอกาสลงไปโอ้จับแล้วรู้สึกเลย พอเราจับไอ้คู่นี้สักพักเนาะเรามาจับคู่นี้คู่นี้รู้สึกหนักเลยแต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่คู่นี้ผมวิ่งร้อยกว่าโลละนะฮะวิ่งทั้งสามสิบเอ็ดโล วิ่งทั้ง half มา สอง ครั้ง วิ่ง สิบ เค วิ่ง ห้า เค แล้วก็เอาไปวิ่งในงานบางแสนนะฮะ ไอออนแมน เจ็ดสิบจุดสาม บางแสน ว่ายน้ำ หนึ่งพันเก้าร้อย ปั่นจักรยาน เก้าสิบ กิโลนะฮะ แล้วก็ลงมาวิ่งนะฮะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ใช้คู่นี้แหละวิ่งนะฮะ ช่วยให้เราสามารถจบได้ในเวลา หก ชั่วโมง แปด นาทีนะ ก็ว่ายไป สี่สิบสี่ นาที ปั่นไป สาม ชั่วโมง หนึ่ง นาที แล้วก็วิ่งไป half หนึ่งเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโล วนรอบเขาสามมุก สาม lap เนาะ lap ละเจ็ดเนาะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ขึ้นเขาสามมุก อย่างที่เรารู้จักกันดีนะ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงนะ ใช้เวลาตรงนั้นไป สอง ชั่วโมง สิบสาม นาทีด้วยคู่นี้ ซึ่งจะบอกว่าโห love มากเลย สามารถทำให้เราวิ่งได้ enjoy มาก คู่นี้วิ่งสบายมากๆ เอาล่ะ ได้เวลามาเปรียบเทียบกัน อยากจะบอกว่ามันดีทั้งคู่แหละ ถ้าจะตัดสินใจซื้อนะ ด้วยรูปลักษณ์หรือด้วยแบรนด์ที่แบรนด์ love นะ คุณชอบแบบไหนนะ ก็ตัดสินใจได้เลยโดยไม่ต้องกังวลว่าคุณจะพลาดอะไรเนาะ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรแฟน fanboy ของทั้ง Nike ของทั้ง HOKA แต่ถ้าคุณไม่ใช่แฟนของทั้งคู่นะ แล้วจะต้องเลือกคู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า เอ เราจะเลือกให้มันตรงจริตนะ ตรงกับ วิธีการวิ่งหรือตรงกับสไตล์การวิ่งยังไง นะในคลิปนี้กันครับ โอเค เราจะเริ่มที่อะไรดี เริ่มที่ upper เนาะ เราจะเปรียบเทียบทีละส่วนเลย upper ของสองคู่นี้ต่างกันยังไง ให้ feel ต่างกันยังไง midsole ต่างกันยังไง outsole ต่างกันยังไง feeling ในการวิ่งที่ให้ออกมาเนี่ย เรารู้สึกยังไงกับมันนะฮะ หลังจากคู่นี้วิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ โลละนะฮะ คู่นี้ก็วิ่งประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ โลจำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ลงงานแข่งมาทั้งคู่ อันนี้ลง ห้า เค ยี่สิบเอ็ด เค อันนี้ลง half นะ แล้วก็กำลังจะไป full marathon ที่โตเกียวมาราธอน นะฮะ เราจะเริ่มอย่างนี้ เริ่มที่ upper กันแล้วกัน เราจะมาเริ่มกันที่ upper นะฮะ ของทั้งคู่เนาะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นการจัดเต็มมาของทั้งคู่ HOKA จะจัดเต็มมากว่าในแง่ของ เอ่อสีดีไซน์จัดจ้านนะ จัดจ้านเนาะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเชือกเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะ เพราะเชือกเดิมไม่ค่อยดี การระบายอากาศเนี่ย อย่างที่เล่าในคลิปที่แล้ว HOKA ตัวนี้ไม่ได้เป็น คู่ที่เสียเปรียบนะ ก็สามารถระบายอากาศได้ดี หลายคนก็กังวลว่ามันจะร้อน แต่ผมไป test แล้วกับ เจ็ดสิบจุดสาม บางแสนในช่วงวิ่ง half เวลา สิบเอ็ด ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ย ผมไม่รู้สึกว่ามันร้อนนะ มันระบายได้ดีพอสมควร เพียงแต่ว่าผมอาจจะวิ่งช้าวิ่งใน pace หก หกสองศูนย์ บ้าง หกศูนย์ศูนย์ บ้าง ห้าสี่ศูนย์ บ้าง ผมรู้สึกมันโอเคไม่ได้อับไม่ได้อะไรโดยเฉพาะถ้า แต่ถ้าคนวิ่งเร็วๆแล้วก็เหงื่อเยอะๆออกเยอะๆอาจจะมีปัญหาแน่ๆเพราะว่า upper เนี่ยเขามีความหนาแต่มันก็ยังมีความระบายเนาะมันเป็น knit เนาะมันสไตล์ knit เนี่ยตรงเนี้ยมันช่วยให้ใส่ง่ายใส่ง่ายแล้วก็สวมเข้าไปง่ายแล้วก็รับกระชับได้ดี เพียงแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าถ้าวิ่งเร็วๆสายแข็งสายแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะฉ่ำแล้วก็น่าจะ ค่อนข้างระบายได้ไม่ดีเท่าตัวนี้นะ Atom Knit ใช่ไหมเป็น knit ที่เป็นแบบว่าบางแล้วก็โปร่งแสงเนี่ย สังเกตได้ว่า ถ้าเทียบกันเรื่องของหน้าผ้าเนาะ upper เนาะ Nike จะทำได้ออกมาได้ดีกว่าในแง่ของการระบายส่วนเรื่องการโอบกระชับเนี่ยไอตัว Nike เนี่ยมันทำเป็นลายโค้งแบบนี้แล้วก็ดึงเข้าเนี่ยผมว่า หน้าผ้าเนี่ย สามารถโอบกระชับได้ดีกว่ารุ่นหนึ่งนะ Alphafly รุ่นหนึ่ง และระบายได้ดีไม่แพ้รุ่นหนึ่งนะผมไม่เคยใช้รุ่นสองนะ เรื่องการระบายน่าจะดีกว่า HOKA นะน่าจะดีกว่า HOKA คิดว่านะแต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้รู้สึกว่า พอเข้าเส้นชัยมันแฉะเหมือนกันอ่ะหมายถึงว่ามันมันก็ฉ่ำเหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะแต่ระหว่างวิ่งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่นะแต่ถ้าคนซีเรียสผมว่า อ่าเลือกตัวนี้ถ้าเลือกการระบายนะผมว่าดีกว่า ส่วนเรื่องความโอบกระชับรัด fitting ไปกับหลังเท้าผมว่าทำได้ดีทั้งคู่แล้วก็ HOKA ทำได้ อาจจะเหนือกว่าหน่อยนึงในแง่ของ ความเป็นเหมือน sock-like เหมือนใส่ถุงเท้าเข้าไปนะเพียงแต่ว่า ความความเป็น knit ตรงลิ้นเนี่ยเนี่ยมันช่วยไว้เยอะในการทำให้มันสามารถปรับรัดกระชับกับหลังเท้าได้ดีแต่ตรงเนี้ย ความเป็น knit เนี่ยมันไม่ได้ได้ย้วยเหมือนตัว เอส ซี Elite วี สาม หรือ วี สอง นะ มันค่อนข้างแข็งแล้วมันไม่ได้ให้ตัวมากนักเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นผ้าได้ดีกว่าตัว พวกเมดเหมือน Adizero Pro สาม ที่ค่อนข้าง มันไม่ให้ตัวแล้วมันไม่ค่อยโอบกระชับเท่าไหร่หลายคนอาจจะเจอปัญหาว่ามันไม่เข้ากับรูปเท้าแต่สองคู่นี้เข้ากับรูปเท้าได้ดีครับทำมาได้ดีพอๆกันทั้งคู่นะฮะ ถ้าเรื่องการระบายโอเค คู่นี้น่าจะได้เปรียบนะคู่นี้น่าจะได้เปรียบ ส่วนเรื่องของความกระชับ fitting ของหลังเท้าทำได้ดีทั้งคู่นะครับอ่ายกแรกผ่านไป ยกที่สองผมข้ามจาก midsole ไปไปที่ outsole แล้วกัน outsole เนี่ย ด้วยความที่ เอางี้ Rocket X เนี่ย ตัวตัว Rocket X ตัวข้างเคียงของรุ่นเนี้ย มีปัญหาเรื่อง outsole สำหรับผมนะมี outsole มีปัญหาสำหรับผมมันลื่นนิดๆนะมีนิดๆนะ ถามว่าตัวนี้มีไหมก็มีครับแต่ว่าที่บางแสน เจ็ดสิบจุดสาม ที่ผมไปวิ่งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมากนักแล้วก็เลี่ยงน้ำคือตรงจุดให้น้ำเนี่ยมันก็จะมี น้ำนองเต็มเลยนะแล้วก็มีฉีดสายยางอากาศมันร้อนอ่ะ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเงี้ยเขาก็ฉีดน้ำถ้าจะดูในคลิปย้อนกลับไปดูนะผมก็วิ่งมันก็ไม่ลื่นนะเพียงแต่ว่าผมวิ่งช้าและระวังนะแต่เชื่อเชื่อได้ว่ามันจะอาการเดียวกับ พวก Mach X หรือ Rocket เอ็กซ์ สอง แน่นอนเพราะว่า มันคล้ายๆกันนะ outsole มันมาประมาณเดียวกันส่วน outsole ของตัวนี้นะฮะ ถ้าใครไปดูคลิปไอตัว วิ่ง sub สองใน Pocari Sweat นะผมก็วิ่งแล้วก็เจอจุดรับน้ำเหมือนกันแล้วผมก็บอกพอตอนแรกผมบอกเฮ้ยไม่ลื่นว่ะไม่ลื่นว่ะปรากฏว่าพอไปอีกสักหน่อยนะไปเหยียบ ลื่นครับนะ หลายคนตอนนั้นผมไปที่ หลังบอสตันนะไปดูคลิปโชเก้วิ่งแล้วก็คลิปโชเก้ก็ค่อนข้างมีปัญหากับสภาพตอนนั้นฝนตกไปดูในสนามคลิปโชเก้วิ่งผ่านเห็นอาการไม่ดีแล้วหลังการวิ่งเนี่ย เขาก็เมาส์กันหมายถึงว่าสื่อวงในนู่นนี่เขาก็พูดกันในในที่นั่นอ่ะ ที่ที่ ที่อเมริกานะเขาก็เขาพูดกันว่าอันนี้เพื่อนรุ่นน้องที่ที่อยู่ที่นั่นมาเล่าให้ฟังนะบอกว่า พื้นมีปัญหามันลื่นหรืออะไรก็ไม่รู้อะประมาณนั้นนะ แต่ผมเจอกับตัวเองเนี่ยไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยนะมีลื่นนิดๆนะผมก็ไม่ได้ถึงกับว่ามันเพราะว่ามันเป็นยางแบบนี้นะ แต่ถ้าใครย้อนไปดูใน Pocari Sweat นะจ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 ะเห็นว่า ช่วงแรกวิ่งไม่ลื่นนะหมายความว่าเจอซุ้มรับน้ำใช่ป่ะวิ่งไปแล้วเจอ เฮ้ยไม่ลื่นว่ะผมพูดในคลิปแต่สักพัก <laughs> เฮ้ยลื่นว่ะ ปรากฏมันลื่นเพราะฉะนั้นพื้นของทั้งคู่เนี่ยโอเคมันมีความลื่นเล็กๆมันไม่ได้ มันไม่ได้เกาะเหมือนพวก Metaspeed Sky แปด Plus อะไรพวกนั้นอะ ไอ้นั่นอะเกาะดีหรือพวกยางเหมือนยาง slick ไอ้พวกใน Adizero Pro สาม หรือแม้กระทั่ง Puma Grip นะคือถ้าเราอยากได้รองเท้าที่มันเกาะแน่นๆนะผมว่า Puma Puma Grip ดี Adizero Pro สาม ดี อ่าพวกยาง Conti อ่ะไอ้พวกอยู่ในตัวท็อปนะที่เป็นยางแบบแผ่นเรียบๆอ่ะ เรียบๆเดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าจะได้ดูดูกันเลย นี่ Puma Grip ไม่มีปัญหานะ Puma Grip ไม่มีปัญหาแน่ๆนะฮะ อ้างอิงจากที่พี่ยงนะพี่ยงมานาน่ารันใช้ตัวนี้ ในวันที่โอซาก้าฝนตกอ่าอันนี้ไม่มีปัญหาส่วนตัวนี้ หลายคนก็น่าจะรู้แล้วยางคอนตินะแล้วไอ้ตัวยางดอกยางเนี้ยเหมือนว่ามันจะไม่เกาะไม่มีอะไรเกาะแต่ปรากฏว่าเนี่ยเกาะมากๆนะครับ อันนี้อีกอันนึง Metaspeed Metaspeed Sky นี่ Metaspeed Sky ก็เป็นยางที่เกาะเนาะแต่ไม่นับพวก ASICS รุ่นตัว Nova Blast Super Blast นะอันนั้นไม่เกาะ เหมือนกันอาการเดียวกันเพราะฉะนั้นมาพูดเรื่อง ความเกาะของ outsole ผมว่าพอๆกัน นะพอๆกันไอตัวนี้อาจจะ ผมไม่กล้าพูดว่ามันดีกว่านี้หน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้อัดนะทั้งสองอ๋อวันแต่วันนั้นวิ่งห้าสี่ศูนย์นะตัวเนี้ยวิ่งห้าสี่ศูนย์กับกับพื้นเปียกมีลื่นนิดๆแต่ตัวนี้วิ่ง วิ่งหกไงวิ่งหก หกศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยหกสองศูนย์ ก็ไม่ได้คือลื่นนิดๆนะลื่นนิดๆเอาเป็นว่าใครเจออาการอะไรช่วย คอมเมนต์มาข้างล่างด้วยครับว่าว่าว่าเจอกันไหมนะอ่าย้ำอีกทีหนึ่ง สองคู่นี้อาการคล้ายกันนะเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขของทั้งคู่นะผมว่า นะเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขของทั้งคู่เลย นะเราจะหมุนทำไมแต่ถ้าคุณชอบแบบว่า พื้นเอาโซเด็ดๆนะฮะแนะนำสามรุ่นนี้นะ สรุปแล้วเราป้ายยารุ่นไหนกันแน่เนี่ย <laughs> อ่ะพื้น พื้นเนี่ย Puma Grip เนี่ยผมจะบอกว่า Puma Grip เนี่ยโอเคมากนะฮะแล้วก็แน่นอนนะพื้นยาง Continental อันนี้คือเราคุยกันเรื่องพื้นนะแล้วก็ นี่ Sky อ่านั่นแหละ คุยเรื่องพื้นจบแล้วได้เวลาคุยเรื่อง midsole โอเค ได้เวลาคุยเรื่อง midsole กันแล้วเป็นห้องเครื่องสำคัญเนาะ midsole เนี่ย stack height ก่อนจริงๆพอๆกันทั้งคู่นะอันนี้ drop แปดอันนี้ drop เจ็ดมั้งแล้วก็สูงประมาณสี่สิบอะไรประมาณนี้แล้วก็คือสูงเต็มที่นะแล้วก็ด้านหน้าก็ประมาณคือ drop เจ็ดก็ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีพลังงานของการ bounce ของการเด้งของการ เอ่อ energy return สูงทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าตัว pod เนี่ยตัว pod ของตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันกดแล้วมันเจอ feel ground มากกว่าสำหรับคนที่ชอบกดแล้วเจอแล้วกดแล้วไปกดแล้วไปนะมันจะเจอตรงนั้นมันจะเจอตรงนั้นมากกว่ามันไม่ค่อยมี energy เด้ง energy return เด้งกลับมามากเท่ากับตัวนี้หมายถึงแผ่นคาร์บอนหรืออาจจะด้วยทรง rocker shape ของคู่นี้ด้วยผมให้ดูทรง rocker shape ก่อนที่จะไปตรงอื่นเนี่ย นะฮะ นะฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ มันมีความกลิ้งโค้งกดตรงนี้กด กดตรงนี้ เท lean forward ไปนิดเดียว มันก็ทำให้เรากลิ้งไหลแล้วก็ แผ่นคาร์บอนค่อนข้างดีดนะแผ่นค่อนค่อนข้างดีดแล้วก็ตรง forefoot ตรงนี้ ค่อนข้างเด้งนะมีความเด้งของแผ่นคาร์บอนแล้วก็ midsole ที่ส่ง energy return กลับมาซึ่งไม่ ไม่ได้รู้สึกกับคู่นี้เท่าไหร่นะครับผมไม่ได้รู้สึกกับคู่นี้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าโอเคบางคนอาจจะบอกว่า อาจจะวิ่งเร็วไม่พอนะอันนั้นก็ มันก็อาจจะเหมาะกับคนวิ่งเร็วเนาะวิ่งเร็วสัก pace สี่ pace สามอะไรเงี้ยแต่ผมวิ่งตัวเนี้ย pace ห้า สี่ ศูนย์ กับเคยวิ่งใน pace สี่กลางๆเนาะสี่กลางๆกับใน ห้าเค เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันยังก็ยังไม่ได้ ไอ้ pod ตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ค่อยเด้งสู้เท่ากับ รุ่นนี้นะฮะอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเอาความเด้งก่อนเนาะ ความเด้งนะความเด้งความนุ่มนะ ผมว่า HOKA ชนะนะ HOKA ชนะนะ อันนี้ feel ground feel กดแล้วไปกดแล้วไปโอเคได้ช่วงก้าวมีความเด้งแหละแต่ว่าไม่ได้เด้งชัดเหมือนกับ HOKA รุ่นนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะทีนี้ feeling ของการวิ่งล่ะเป็นยังไงบ้างผมว่าชัดมากเลยตัวนี้นะแน่นอนมันมีความนุ่มเด้งแต่ว่ามันก็อาจจะมันไม่ได้นุ่มแบบยุบนะมันอาจจะต้องกดกด pod ให้ชัดๆนะ อันนี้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 อยากให้ ช่วยกันบอกหน่อยเพราะว่าผมก็วิ่งช้านะสำหรับคนวิ่งช้าผมว่า HOKA ทำได้ดีกว่า ส่วนสำหรับคนวิ่งเร็วคู่ไหนจะตอบโจทย์มากกว่าผมว่า คนวิ่งเร็วเขาต้องชอบแบบนี้แน่เลยหมายถึงว่ามัน มันเจอพื้นอะมากกว่านะตัวนี้มันจะมีความมีน้ำหนักหน่อยแล้วก็มันจะมีเหมือนที่ผมบอกมันจะมีความเหมือนเหมือนรถไตอะที่ที่มีแรงเฉื่อยแรงเหวี่ยงคือมันเติมน้อยกว่า ความหมายคือ มันแค่ยกเท้านิดเดียวแล้วก็ให้เท้ามันให้แรงส่งมันเด้งไปได้ช่วงก้าวคืออาจจะต้องยกเท้าหน่อยนะตัวนี้ ตัวนี้ได้นะส่วนตัวนี้ต้องกดนะตัวนี้มันต้องกดแล้วก็ไปถ้าเรื่องของความโกงความช่วยนะ ผมว่าผมรู้สึกว่ารองเท้าที่ช่วยผมมากกว่าก็คือ HOKA นะแม้ว่ามันจะหนักกว่าเนาะแม้ว่ามันจะหนักกว่าซึ่งผมคิดว่าเวลาวิ่งช้าๆอย่างเงี้ย คือคือคู่นี้วิ่งช้าอาจจะ energy return มันอาจจะยังไม่มาเหมือนมันใส่ลงไปแต่คู่นี้ แม้จะวิ่งช้าแต่มันได้ความกลิ้งไหลเข้าช่วยในระดับหนึ่ง เนาะ แล้วก็ถ้ายิ่งกดเข้าไปมันก็จะได้ความเด้งคืนเด้งส่งคืนของของ แผ่นคาร์บอนที่ค่อนข้างชัดชัดกว่าคู่นี้นะมันเหมือนคนละขั้วกันเลยนะคนละขั้วความรู้สึกเราอาจจะคิดว่าคู่นี้มันคล้ายๆมันมีความนุ่มเด้งสูงเนาะแต่เอาจริงๆแล้วอะ เวลาเราวิ่งจริงๆแล้วอะเรารู้สึกได้กับคู่นี้มากๆว่ามันนุ่มเด้งแล้วสิ่งสำคัญก็คือ อความสบายของคู่นี้มีมากกว่าเนาะ แต่ก็นั่นแหละอันนี้มันเป็นความความชอบส่วนตัวเนาะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า ไอตัวนี้มันตอบโจทย์มากกว่า แต่ผมก็ ถ้าจะให้ผมเลือกไปวิ่งมาราธอนนะ ผมก็ต้องใช้คู่นี้ เพราะว่ามันอาจจะ มันไม่ต้องเติมเยอะ เพราะผมไม่ชอบกดเยอะนะครับ กดส่งเยอะนะเราก็ไปเรื่อยๆ เราอาจจะวิ่งช้าเนาะ มาราธอนเราก็อยู่ประมาณเพจหกอะไรเงี้ย หกต้นๆอะไรเงี้ย มันก็ ถามว่าไอ้คู่นี้มันจะช่วยไหม ผมเคยเอาไปใช้ long run แล้ว ผมว่ามันต้องเติมเยอะกว่าคู่นี้นะ ผมขี้เกียจ <laughs> ผมชอบไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยต้องเติมเท่าไหร่ มันก็ไปส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปวิ่ง เจ็ดสิบจุดสาม บางแสนเนี่ย ลงจักรยานมา สาม ชั่วโมงกว่าบนจักรยานแล้วก็มาใช้อันเนี้ย ผมว่าโอ้โห วิ่งขึ้นเขาสามมุกได้อะก็คิดดูอะมันไม่ต้องแบบนู่นนี่ ถ้าใช้คู่นี้หรือใช้แม้กระทั่งคู่นี้ ผมว่ามีสถาน เพราะมันค่อนข้างแข็ง อันนี้มัน firm นุ่ม firm เนาะ นุ่ม firm โดยเฉพาะคู่นี้อีกอ่ะ คู่นี้มันค่อนข้างดิบแล้วก็ดีดนะ มันเหมาะกับสายแข็ง ถ้าสมมติอย่างผมเนี้ย ผมว่าไอเนี้ยมันมันมันเข้ากับผมมากกว่า แต่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะป้ายยาว่ามันก็เข้ากับผมเหมือนกันนะ มันก็คือคู่นี้นะ คู่เนี้ยมันก็คือ New Balance เอส ซี Elite มันคือคู่ที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างคู่นี้เลยนะ มันก็คือคู่ตรงกลางเลยนะ มันคือคู่ตรงกลางเลย คือสามคู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ดีทั้งสามคู่เลยนะ เพียงแต่ว่า กลางๆมีความเป็นคุณชายชายกลางเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ระหว่างนี้ ไอ้นี่ก็กลิ้งผลักไปเลย อ่ะไอ้นี่ก็กลิ้งผลักไปเลย ไอ้นี่ก็ตบแล้วก็ไปนะ ตบแล้วก็ไปแบบขาเบาๆตบนะ ตบส่งตบส่ง ไอ้นี่กลิ้งไหลสบาย เป็นช่วงก้าวช่วงก้าวไป ส่วนอันนี้มันอยู่ตรงกลางนะ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนแล้วแต่นะ สรุป เหนื่อย <laughs> ในราคาที่ผมว่ามันตอนนี้มันใกล้กันนะ ถ้าถ้านับ มันก็ราคาหมื่นนะเนาะ มันก็ แล้วแต่ชอบเนาะว่าว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าถามผมตอนนี้นะ ตอนนี้นะ คู่ไหนที่รู้สึกมันโกงแล้วมันช่วย อย่าเรียกว่าโกงเลย เขาเรียกว่ามันเป็นตัวช่วยในการแบบไปเรื่อยๆ แล้วไม่ต้องเติมระหว่างทาง ผมว่ามีคู่นี้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรักษาเพจให้มันนิ่งๆ เป็น steady pace ไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้รองเท้ามันส่งไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ผม โอเคมันก็มันก็มันก็ต้องไปพิสูจน์กันในตอนมาราธอนเนาะ เช่นเอาตัวนี้ไปวิ่งมาราธอน หรือเอาตัวนี้ไปวิ่งมาราธอนมา แล้วก็มาเทียบกันว่า feeling มันเป็นยังไงในวันที่ใกล้ๆกันเนาะ แต่ผมเคยเอาทั้งสองคู่นี้ไปวนใช้ ในวัน long run มาแล้วทั้งคู่ ก็ผมก็รู้สึกได้เลยว่าคู่นี้ มันมันช่วยกว่าจริงๆ อันนี้อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะว่าประมาณนี้ แต่ถ้าใครจะชอบ เอ่ Alphafly นะ Alphafly โดยเฉพาะสีใหม่ ผมก็ว่าน่าสนใจ ในแง่หนึ่งคือมันก็เป็นรองเท้าที่ เป็นรองเท้า super shoe นั่นแหละนะมันอยู่ใน super shoe tier บนอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่า รสชาติมันจะต่างกันนะใครที่ เป็นแฟนผมว่าก็ ก็คงต้องเลือก Alphafly แฟน Nike หรือใครเป็นแฟน Hoka ก็คงต้องเลือก Hoka โดยไม่ต้องไปสงสัยว่าฉันจะเสียเปรียบ Alphafly นะส่วนใครที่ ไม่ใช่แฟนทั้งคู่เนาะ ก็อาจจะเลือกคู่อื่น หรืออาจจะ ดูว่าถ้าคุณชอบแบบกลิ้งไหลไปเรื่อยๆ สบายๆ วิ่งสบายเท้า balance ดี อ๋อสองคู่นี้ ความมั่นคงพอๆกันนะฮะ ความมั่นคงให้มาพอๆกันเลยนะฮะ มีความมั่นคงดีแล้วก็ เขาเรียกอะไรครับ วิ่งสนุกนะวิ่งสนุก ถ้าวิ่งสนุกเนี่ยผมว่า Hoka แต่ถ้าวิ่งแบบเอาแบบเบาๆสะใจตบไปตบไปเนี่ยเออ ก็ลอง Alphafly ดูนะครับ นั่นก็คือ คุยเล่นๆเนาะจริงๆ test ร้อยโลก็น่าจะ เข้าใจมันประมาณนึงแต่ผมว่าเดี๋ยวไปวิ่งหลังมาราธอนเนี่ย ตอนนี้คู่นี้ร้อยยี่สิบแล้วนะ แต่ไปเดี๋ยวไปวิ่งมาหลังมาราธอนที่โตเกียวมาราธอนเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีว่าตกลงมันยังไง แล้วแล้วมันมันโอเคไหม ก็รออีกสักหน่อยเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ก็น่าจะจบแบบ mission โตเกียวมาราธอนแล้ว พยายามจะวิ่งไปประมาณให้ให้ได้ เวลาประมาณเดิมอะเนาะไม่ให้เกินห้าชั่วโมงนะด้วยคู่นี้ ส่วนคู่นี้เนี่ย ผมอาจจะลองไปลองอะไรอีกบางอย่างเนาะอาจจะไปลอง half แต่ก็คงไม่มาราธอนนะเพราะว่าไปมาราธอนแล้ว เดี๋ยว <laughs> หมด เดี๋ยวไม่ไหวนะ ก็เดี๋ยวจะไปลองอีกสักหน่อย แล้วก็ อาจจะไปลอง session อื่นพวกเอ่อแต่ผมว่ามันต้องไปลองมาราธอนอะหมายถึงว่าไปลอง long run อะนะเดี๋ยวผมจะเอาคู่นี้ไปอาจจะไปลอง long run ยี่สิบเอ็ด โล ยี่สิบห้า โล สามสิบ โลเผื่อเผื่อจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีว่าตกลงมันมันยังไง แต่คู่นี้น่าจะค่อยๆทยอยเข้ามาในบ้านเราแล้วมั้งแล้วก็แล้วก็น่าจะรอสีอื่นๆ เดี๋ยวไปโตเกียวอาจจะแวะไปดูว่ามันมันเป็นยังไงมีสีอื่นสีอะไรไหมอะไรเงี้ยนะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะก็เป็นรองเท้าสองคู่นะ super shoe ที่ดุเดือดมาก นะ สองคู่นี้ คอมเมนต์มาให้หน่อยว่าคุณชอบคู่ไหนนะฮะ ระหว่างสองคู่นี้ กดมาให้หน่อยนะฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Runner's Journey นะครับ แล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่เดี๋ยวเอาคลิปโตเกียวมาราธอนมาฝากนะครับ ขอบคุณครับ